สวัสดีค่ะทุกคนไหนใครยังไม่มี Griptok ใช้บ้าง ถ้ายังไม่มีไม่เป็นไรค่ะ วันนี้ฝนจะมาสอนทำ Griptok น่ารักน่ารักใช้เองกัน
ก่อนที่เราจะไปทำการฝนแนะนำเซตวิปครีมสร้างรายได้เซตนี้เลยค่ะ เหมาะสำหรับคนที่อยากหารายได้เสริม สามารถทำควบคู่กับงานประจำหรือเด็กๆที่หารายได้ระหว่างเรียน ภายในเซตก็จะได้วิปครีมห้าสี ตัวการ์ตูนสิบลายไม่ซ้ำแบบ และยังได้น้ำยาเคลือบเงาหนึ่งขวด แถมฟรีชุดบีบอีกห้าชุด ไม่ต้องซื้อเพิ่มเลยค่ะ ทั้งหมดนี้ในราคาเพียง สามร้อยห้าสิบ บาท ที่สำคัญคือจัดส่งฟรีทุกบ้านไปเลย
ขั้นแรกก็ต้องเอาดินปั้นมาผสมสีแล้วก็ปั้นขึ้นรูปทรงเป็นตัวเค้ก จากนั้นเอากาวมาทาเพื่อที่จะเชื่อมดินกับ Griptok เข้าด้วยกัน จากนั้นเอาวิปครีมมาใส่หัวบีบเตรียมที่จะแต่งหน้าเค้กกันค่ะ พอทากาวเสร็จแล้วก็จัดการบีบให้รอบตัวเค้ก แล้วแต่ว่าเราจะตกแต่งออกมายังไงตามใจชอบเลยค่ะ อันนี้ฝนก็จะเลือกเป็นวิปครีมสีขาวเพื่อจะมาบีบตรงหน้าเค้กนะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยเม็ดดินปั้นสีแดงเปรียบเสมือนเป็นลูกเชอรี่ แค่นี้เราก็จะได้ Griptok เค้กน่ารักน่ารักไว้ใช้เองแล้ว ทำไม่ยากเลย จะทำใช้เองหรือทำขายก็ยิ่งดีค่ะ เพราะสามารถสร้างรายได้เสริมได้จริง ใครที่ยังไม่มีพื้นฐานในการทำหรือประสบการณ์เป็นศูนย์เนี่ย สามารถทักปรึกษาฝนได้ตลอดค่ะ ทางร้านยินดีให้บริการ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆให้กับพวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย คลิกดูคลิปอื่นๆของพวกเราได้ที่ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้เลย